ว่าทำยังไงถึงจะเร่งคลอด คือจริงๆแล้วมันไม่มีวิธีการอะไรที่จะสามารถที่จะไปเร่งโดยตรงได้นะคะ บางคนก็บอกว่าให้เดินเยอะๆ หรือว่า อะไรอะออกกำลังกายช่วยไหมหรืออะไรเงี้ย มันก็งานวิจัยไม่ได้มีบอก สนับสนุนออกมาชัดเจนนะว่ามันช่วยนะคะ แต่เพียงแต่ว่า อาจจะช่วยให้คุณแม่เนี่ยผ่อนคลาย เช่นแบบว่าบางคนออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็จะผ่อนคลายแล้วก็ ทำให้กระบวนการเจ็บครรภ์คลอดหรืออะไรก็เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ว่าจะไม่ได้ทำให้เร่งคลอดได้เร็วขึ้นชัดเจนแบบนั้น ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องมีวิธีการช่วย เช่น คุณหมอเขาก็จะมีการ ตรวจภายในนะคะ อย่างเช่นบางคนพอ 39 สัปดาห์ 40 สัปดาห์แล้วจะมีการตรวจภายใน แล้วก็คุณหมอก็จะใช้นิ้วตรวจเข้าไปในบริเวณปากมดลูกนะคะ ก็คือ สอดนิ้วเนี่ยแหย่เข้าไป ในช่องคลอดแล้ว แล้วก็เข้าไปในปากมดลูกด้วยนะคะ แล้วก็ไป หมุนหมุนหมุนวนในช่องคลอด แล้วก็ในปากมดลูกนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะ อันนี้คือไม่ใช่แค่แหย่ไปในช่องคลอดนะ คุณหมอเขาจะแหย่เข้าไปตรงบริเวณปากมดลูกเลย ก็คือลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นปากมดลูกนะคะ แล้ว วิธีการเนี้ยมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดสารโพสตาแกลนดินนะคะ ซึ่งสารตัวนี้มันจะมีฤทธิ์ทำให้มดลูกบีบตัวนะคะ แล้วก็ปากมดลูกเนี่ยมีอาการแบบบางลงได้ ก็เป็นการกระตุ้นคลอดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทำโดยวิธีนี้แล้วเนี่ยยังไม่เจ็บท้องคลอดเนี่ย ส่วนใหญ่คุณหมอเขานัดมา อาจจะเป็นการคุยกันในระหว่างที่ตรวจอีกทีนึงนะคะว่า จะต้องให้ยาเร่งคลอดหรือเปล่า หรือว่าให้ยากระตุ้นให้เจ็บท้องได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดของแต่ละรายนะคะแต่ถ้าคุณหมอพิจารณาดูแล้วว่า หัวเด็กไม่ลง หรือว่าเด็กอาจจะตัวโตเกินไปอาจจะพิจารณาผ่าคลอด อันนั้นก็ แล้วแต่ในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าปัญหาของเราในตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วแต่ว่าสภาวะตอนนั้นเป็นยังไงนะคะ เพราะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ว่าสรุป <laughs> พูดมายาวมาก ก็คือคุณซันมะรอดูก่อนได้นะคะ แล้วก็ให้ระหว่างนี้ก็สังเกตลูกดิ้นด้วยนะคะ หรือว่าสังเกตเรื่องอาการท้องแข็งถี่ขึ้นบ่อยขึ้นเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าบ่อยขึ้น ถึงจะไม่เจ็บนะคะ แต่บ่อยกว่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งพักนอนพักไม่หายเนี่ยอาจจะเป็นเริ่มเจ็บครรภ์จริง อันนั้นไปโรงพยาบาลได้ก่อนเลย เพราะบางทีคุยกับหมอคืนนี้ บางทีอาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะเจ็บท้องคลอดเองก็ได้นะคะ เนาะ ถ้ามีอาการสงสัยเหมือนจะเจ็บท้องคลอดท้องแข็งบ่อยถี่ขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ควรจะไปตรวจนะคะ แล้วก็ สังเกตดูเรื่องลูกดิ้นด้วยเนาะ พอใกล้ครบกำหนดแล้วบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำคร่ำน้อยลงหรืออะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ต้องสังเกตดูลูกดิ้นให้ดีนะคะ นับลูกดิ้นทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้า 40 สัปดาห์แล้วตามที่คุณหมอนัดไปตรวจตามที่คุณหมอนัดนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณหมอพิจารณาแล้วว่าผ่าคลอดอาจจะปลอดภัยกว่า อันนั้นก็เป็นไปตามดุลยพินิจของคุณหมอได้นะคะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนเยอะๆเนาะไม่ต้องเครียด คุณณภัสสรค่ะ บอกว่าหลังคลอดลูก6เดือนประจำเดือนมาเดือนที่4ค่ะ เดือนที่5ไม่มา เดือนที่6ก็ยังไม่มาตรวจตั้งครรภ์ขึ้นขีดเดียวจะท้องไหมคะ เครียดมากค่ะ คุณหมอยังไม่พร้อม คุณก็ต้องถามก่อนว่าคุณณภัสสรคุมกำเนิดหรือยังคะ คุมแบบวิธีไหนอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับการคุมกำเนิดของเราด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเลือกที่จะทานยาคุมหรือฉีดยาคุมอะไรเงี้ยก็มีผลกับเรื่องของประจำเดือนด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างบางคนกินยาคุมชนิดที่เป็นแบบฮอร์โมนเดี่ยว ซึ่งจะเหมาะกับคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้ไม่มีประจำเดือนนะคะ แต่ว่าอันนี้บอกว่ามีประจำเดือนในเดือนที่4 อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุมวิธีไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่า เคยมีประจำเดือนมาแล้ว แล้วก็คุมกำเนิดบางคนอีกวิธีหนึ่งก็คือที่แบบฉีดยาคุมอะค่ะ บางคนก็ฉีดยาคุมมันก็จะไม่ค่อยเป็นเมนนะ ฉีดยาคุมแบบ3เดือนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้แบบไหน ขึ้นอยู่กับการคุมกำเนิดของเราด้วย ถ้าคุมกำเนิดได้คิดว่าไม่พลาดเนาะ ก็คือหมายถึงว่ามีกินมีฉีดยาคุมอะไรชัดเจนก็ไม่น่าท้องอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่า เรื่องของประจำเดือนเนี่ย บางคนมันก็มีเกี่ยวกับหลายอย่างนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พวกฮอร์โมนที่เราคุมกำเนิดด้วยหลังคลอด เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรอะการให้นมลูกด้วยนะคะ บางคนให้นมลูกก็เมนอาจจะมาไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะได้ หรืออาจจะมาช้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือ ต้องดู2ประเด็นนี้ด้วยว่าให้นมลูกไหมคุมกำเนิดยังไงนะ ถ้าสมมติว่าคิดว่าชัวร์คุมได้ชัวร์ก็ไม่ท้องแน่ๆ อันนี้ก็น่าจะไม่ต้องกังวลอะไร แต่เพียงแต่ว่าผลข้างเคียงอาจจะเป็นจากที่เราใช้ยาคุมแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ ถ้าไม่มั่นใจหรือ ไม่แน่ใจว่าแบบคุมดีไหมหรืออะไรเงี้ยคุมชัวร์หรือเปล่าก็เทสดูถ้าไม่ตั้งครรภ์ก็ รอดูเดือนถัดไปได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าสัก3เดือนไม่มาต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็อาจจะไปพบคุณหมอเพื่อที่จะไปตรวจหาสาเหตุหรือว่าไปรับยาเพื่อที่จะมีการปรับเรื่องของฮอร์โมนหรืออะไรเงี้ยค่ะช่วยได้นะคะ แต่ว่าแนะนำเป็นการปรับฮอร์โมนแบบธรรมชาติก็คือว่าเราก็เหมือน ต้อง